มวลชนก็คงจะรอฟังทิศทางจากแกนนำนะคะเมื่อสักครู่นี้แกนนำทั้งของนปชและกปปสปราศัยบนเวทีตอกย้ำจุดยืนที่แตกต่างกันค่ะ โดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชประกาศจุดยืนชัดเจนบนเวทีปราศัยผู้ชุมนุมนปชที่ถนนอุทยานว่าวุฒิสภาไม่มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีและไม่มีอำนาจเรียกใครให้ร่วมเสนอนายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ด ประธานนปชปราศัยวิพากษ์วิจารณ์ว่านายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยว่าที่ประธานวุฒิสภาทำเกินหน้าที่และขั้นตอนรับตำแหน่งประธานวุฒิสภายังต้องใช้เวลาอีกนานหากเร่งเกมการเมืองก็จะยิ่งแพ้
เมื่อคำวินิจฉัยผูกพันกับทุกองค์กรแปลว่าสูญญากาศไม่มีอยู่เลยดังนั้นการประชุมร่วมทั้งหมดก็เข้าข่ายว่าเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ต้องเอาคำวินิจฉัย มานั่งอ่าน แล้วจะได้เข้าใจว่า คำว่าผูกพันกับทุกองค์กรนั้น ถ้าใครไม่ปฏิบัติตาม ก็ผิด ผมเรียนกับพี่น้องว่า แม้ว่าผมจะชิงชังในคำวินิจฉัย แต่ว่าเมื่อบัญญัติเอาไว้อย่างนั้น แปลความกันว่าที่ไปประชุมวันนี้ ไม่ยอมรับคำว่าผูกพันกับทุกองค์กรใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเตือนไปยังองค์กรต่างๆว่า อย่าได้คิด หาทางออกให้กับประเทศไทย นอกเหนือวิถีทางที่รัฐธรรมนูญหรือนอกเหนือวิถีทาง ที่ประชาธิปไตยควรจะเป็นเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เวลานี้ในวุฒิสภาเสียงก็แตกกันเป็นเสียง เพราะทุกคนก็รู้ว่า มาตราเจ็ดลงท้ายด้วยเหมือนกับจะถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรจริงๆ
เหตุอย่างนี้
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสขึ้นเวทีปราศัยเมื่อสักครู่ค่ะว่าการตั้งนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจเต็มบริหารราชการ นายสุเทพระบุว่าการที่ประเทศนี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีไม่มีหัวหน้าคณะรัฐบาลไม่มีใครสั่งราชการปล่อยไว้ประเทศจะเสียหายเศรษฐกิจเสียหายจึงต้องมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่บริหารบ้านเมืองแก้ไขปัญหาของชาติ
แค่อ้างว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติชัดเจนก็ต้องไปปรับใช้ตามประเพณีตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เคยปฏิบัติกันมาเท่านั้นเอง วุฒิสภา ไปดูสิครับ รัฐธรรมนูญเขียนเลยว่าวุฒิสภาก็เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเหมือนกัน ประชาชนเลือกวุฒิสมาชิก เกินครึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดคนจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ส่วนที่สรรหามาโดยคณะกรรมการที่มีประธานศาลฎีกามีใครต่อใครนั่นบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งนั้น ใช้ได้ เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยทั้งหมดนั้นแหละครับทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนนั้นแล้วทำไมเขาจะเลือกนายกให้คนไทยไม่ได้บอกมา